รอแป๊บ
เออ
ไม่ทำร้าย
แว่นแก้ว แว่นแก้วตื่นได้แล้วแว่นแก้ว เธอ สะกิดนะ
สะกิด
แว่นแก้ว ตื่นได้แล้วจ้ะแว่นแก้ว
แรงขึ้นหน่อยที
ไปเที่ยวเร็วพาไปเที่ยว ยิ้มหน่อยๆนะ
สงสัยจะฝัน
แสดงว่าเริ่มได้ยินแล้วพี่
สงสัยจะฝันดี แป๊บหนึ่ง
แว่นแก้ว ตื่นเร็ว ตื่นมาคุยกับบัวก่อนแว่นแก้ว แว่นแก้ว ไม่ตื่นนะพี่ อะไร อืม อืม อืม
อืม อืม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  อืมอืม อืมอืม โอ้ยแล้วขยันพูดจัง โอเอโอเออยู่เนี่ย
อืมได้เหรอ
ไม่ต้องหาพูดมึงอะ นั่งเฉยๆกินโอ อันนี้ เองไหม อะไร อะไร
เป็นใบไปแล้วไง
อี อีอี
ได้นะ
อี
ได้แน่นะ
จะอี
จะดีเหรอ
อี
เอ๊ะ ข้าเจ้ามาอยู่ที่นี่ได้จะได้ โอ๊ย
ลิเกรู้มาก
ปวดหัวแต่โอ๊ย ที่นี่ที่ไหนกัน
เออ
แล้ว ใคร ว้าย
ตื่นแล้วเหรอแว่นแก้ว
ตายแล้ว
เออ
นี่ตัวเป็นไผ
ตื่นแอว
แล้ว ข้าเจ้ามาอยู่ที่นี่ได้จะได้ที่นี่คือที่ไหนกัน
อ๋อ พอดีว่า
ที่นี่คือหม้อ
ที่นี่เป็นถ้ำนะจ๊ะแว่นแก้วคือเราเป็นคนพาแว่นแก้วมาที่นี่เอง
ไม่ทำร้าย
เป็นคนพาข้าเจ้า มาไว้ที่นี่นี่
ใช่
อย่าบอกกันเนอะว่า
ว่า
เป็นรักข้าเจ้ามาแม่นก็
รักมาก่อนหน้านี้แล้วอันนี้พามาจ้ะ
ตายแล้วนี่ตัวยักษ์จะอีเนี่ยจะได้เนี่ยฮะข้าเจ้าเป็นลูกมีป้ามีแม่เนอะ
อ๋อ อ๋อ พอดีว่า